ค่ะ
Priority สำรองที่นั่งในแถวที่หนึ่งถึงหกและ สิบหก สิบเจ็ด เชิญขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ
นี่แม่ไปไหนคะเนี่ย
ไปขึ้นนกกันไปภูเก็ตพังงาค่ะ
อืม <laughs>
ไปล่องใต้
อืม เขมนันไปไหนคะ
ไปภูเก็ต
นี่ อรยา
ตอนนี้ขอเป็น Premium Seat Priority อย่างเดียวนะคะ ท่านที่เหลือรบกวนรอฟังประกาศนะคะ บัตรที่นั่งแถวที่หนึ่งถึงหก
เชิญเลยค่ะสัตวรรษ <laughs> คืนนี้กี่ขวดดี คืนนี้กี่ขวดดี
หุ่นยนต์มีสารสีคุณก็ตามมาให้อะ
เออ
ไม่ธรรมดา
เริ่มแล้ว
อืม คอมเมนต์อพยพค่ะ
มาอีกแล้ว อีกครั้งอีกครั้ง
ไปลองใต้ลองใต้
อีกครั้งนะคะ ไปภูเก็ตค่ะ
ด้านหลังครับ สี่ เค นะครับ สี่ เค อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
ไปค่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับ
ถึงภูเก็ต
<laughs>